ตอนนี้คืองานติดตั้งเนี่ยเรียบร้อยนะครับ เก็บสายไฟเก็บงานตู้นะครับ เปิดลองอีกทีนึง2นิ้วก็พุ่งๆอย่างนี้นะครับ ตอนนี้สเปคเนี่ยเป็น High Volt 2นิ้ว 15 คิว 1,100 วัตต์นะครับ ตัวนี้ เราหย่อนไฟเนี่ย8ท่อน 32 เมตรนี่บ่อนี้บ่อ 50 เมตรนะครับ แต่ช่างเจาะยืนยันน้ำดีนะครับ น้ำก็ใสสวยนะครับ เดี๋ยวมาดูใกล้ๆนะครับ เต็มนะครับ2นิ้วก็พุ่งประมาณนี้เลยนะครับ1คืบได้นะครับ เดี๋ยวถอดท่อให้ดูนะครับ ดูความแรง ประมาณนี้นะครับ15 คิว แรงเลยนะครับ แรงเลย ก็2นิ้วนะครับ แรงๆเลยนะครับ อย่างนี้เลยนะครับท่อ2นิ้ว Terminal High Volt 1,100 วัตต์นะครับกับกินโซล่า4แผงนะครับ475 วัตต์แท้ Tier 1นะครับ ใสงามแล้วนะครับ ตอนนี้น้ำไม่ขุ่นแล้วนะครับ ใสสวยเลย ปล่อยไหลมาที่บ่อเลยนะครับ เพราะว่าบ่อเริ่มแห้งแล้วนะครับ น้ำมีอยู่แค่นี้นะครับ คืนน้ำคืนธรรมชาตินะครับด้วยโซลาร์เซลล์ ยาวันนะครับ475 วัตต์นะครับ งานแท้นะครับ4แผ่นตัวนี้ งานโครงสร้างนะครับ ก็ new model ศาสตราเป็นตอหม้อ4ต้นนะครับ ตอนนี้ตอหม้อ4ต้นเลยนะครับ เดี๋ยวไปดูฝั่ง control กัน งานตู้ control นะครับ งานโครงสร้าง ท่อร้อยสาย สายปั๊มสายดินลงไปแล้วนะครับ ตู้ control นะครับตัวนี้มีกุญแจล็อกนะครับ ทุกใบมีกุญแจล็อกให้ high volt นะครับ กล่องสีฟ้ามีเบรกเกอร์มี surge protection กันฟ้านะครับ หางปลาทุกจุดครบนะครับ วันที่ติดตั้ง code error นะครับ ติดตั้งเรียบร้อยนะครับ ก็ส่งงานนะครับ งานนี้ที่ บ้านปะกุงน้อยนะครับอำเภอศรีเมืองใหม่จังหวัดอุบลราชธานีนะครับ เบอร์โทร 085 นะครับ 0150915 นะครับศาสตราอุบลโซลาร์เซลล์ โอเคครับผม